กระทรวงการคลังเตรียมความพร้อมเลื่อนการจ่ายเงินให้เร็วขึ้นประกาศออกมาแล้วสามรอบรอบพิเศษสำหรับพี่น้องประชาชนที่ยังคงไม่ได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือนะคะในการแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทโอนตรงเข้าบัญชีล่าสุดมีการปรับเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นสุดทางกระทรวงการคลังเปิดเผยข้อมูลออกมาว่าในส่วนของการโอนเงินไม่สำเร็จอยู่ที่ สามจุดแปดหนึ่ง แสนรายพร้อมที่จะโอนซ้ำสามรอบและเลื่อนจ่ายให้เร็วขึ้นฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้พิการผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์และยังไม่ขึ้นทะเบียนผู้พิการหรือต่ออายุบัตรผู้พิการให้รีบดำเนินการให้เรียบร้อยสามวันนี้สามรอบรอบพิเศษจากทางกระทรวงการคลังประกาศออกมาชัดเจนมีวันอะไรบ้างวันนี้วันสุดท้ายเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยนะคะในการดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านล่าสุดกระทรวงการคลังนะคะประกาศแผนการจ่ายเงินสำหรับการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่ยังคงโอนเงินไม่เรียบร้อยมีการยืนยันออกมาล่าสุด สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะนายพรชัยธีรเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงความคืบหน้าว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาได้มีการโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชนสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ปรากฏว่าพี่น้องประชาชนที่ไม่ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์และผู้พิการยังไม่ไปทำบัตรประจำตัวผู้พิการให้เรียบร้อยอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปด แสนรายนะคะที่โอนเงินไม่สำเร็จตอนมีการโอนซ้ำเลื่อนจ่ายให้เร็วขึ้นนะคะเป็นสามรอบเลยครั้งที่หนึ่งค่ะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมทำบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยบัตรผู้พิการต่อบัตรประจำตัวให้เรียบร้อยภายในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ส่วนการโอนซ้ำครั้งที่สองจ่ายเงินวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะส่วนการโอนซ้ำครั้งที่สามค่ะจ่ายเงินวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จึงขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินนะคะไปดำเนินการให้เรียบร้อยเพราะว่าอาจจะชั่วสิทธิ์ในการรับเงินก็เป็นไปได้ยกรัฐมนตรีก็คิกออฟในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการฟื้นฟูการกระตุ้นเศรษฐกิจจากทางกระทรวงพาณิชย์ด้วยและย้ำนะคะการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทฟื้นเศรษฐกิจได้จริงๆและเตรียมที่จะเดินหน้าวางแผนในการกระตุ้นเศรษฐกิจในเฟสที่สองสำหรับการกระตุ้นเศรษฐกิจมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปตามค่ะ
ทุกอย่างมันพร้อมหมดทั้งระบบทั้ง แบงก์รัฐที่จะเป็นคนดำเนินการทุกอย่างทุกคนพร้อมหมดแล้วเดี๋ยวเปิดยังไงก็เปิด
สรุปสรุปรอคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจ
รอเปิดรอเปิด รอคณะว่าอยากจะรักษาโมเมนตัมอ่ะ ไอ ถามบอกอยากได้ตัวเลขสามไหมก็อยาก นะครับเพราะว่าตัวเลขสามเนี่ยมันจะส่งผลต่อเนื่องทางจิตวิทยาไปมากในการที่จะจะ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจแต่ว่า มาตรการที่ออกก็ต้องดูจังหวะเวลาที่เหมาะสม ช่วงปีใหม่ก็คงมีมาตรการออกมาบ้างนะครับก่อนปีใหม่ก็คงมีอีกนะครับอันนี้ก็คุยคุยกันอยู่
ข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดี